กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผมเชียร์เดช เอส พี ดี นะครับ วันนี้นะแน่นอนเลยว่าเราจะมารีวิวชุดนะครับ รีวิวชุดแต่งงานเนี่ยของ Magic Wand มาใหม่นะครับ ซึ่งชุดนี้นะฮะชื่อว่า Poem of Tomorrow นะฮะ ก็เป็นชุดที่บอกเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าการเปิดมันเป็นยังไงนะครับในตอนที่แบบว่าเปิดไปใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าเออไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คือเราเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยคือมันจะมันจะได้เองอ่ะเข้าใจป่ะเออมันจะได้เองนะครับ คือเราไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับ คือเราซื้อไปเลยนะ ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน เพชรอ่ะเออประมาณ สามพัน บาท <laughs> นะครับ คือเราก็ถ้าเกิดว่าเราลงทุนแล้วเนี่ยคืออย่างน้อยเนี่ยคือเราก็ต้องไปให้สุดเว้ยก็คือการที่เปิดอีกชุดหนึ่งก็คืออีกเพศหนึ่งนะครับ ก็คือจากที่เปิดเปิดมาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับ จนถึงชุดนี้คือเปิดสองเปิดสองเพศตลอดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรคือสมมติว่าชุดแรกเนี่ยคือเราเป็นชุดผู้หญิงอ่าอย่างน้อยคือมันก็ประมาณ หกพันเก้าร้อย เพชร หกพันเก้าร้อย เพชรอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับ แต่พอเราเปิดทุกอย่างครบแล้วเนี่ยคือตรงเนี้ยมันจะได้แล้ว อย่างเช่นทรงผมอ่าหลังนะครับ มือเนาะแล้วก็มงกุฎอะไรพวกเนี้ยตาอะไรพวกเนี้ยคือมันจะได้หมดแล้วใช่ไหมพอเราสลับเป็นของผู้ชายนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะ พอเราสลับเป็นผู้ชายนะครับ แล้วเหมือนว่าเมื่อเรามันจะมีโอกาสได้มากขึ้นอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะมันจะมีโอกาสได้มากขึ้นนะฮะตามคลิปนี้เลยนะคือเปิดไปแป๊บแป๊บเดียวนะครับ ลงทุนไปนิดเดียวนะฮะคือยอมเสียสละอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวนะคือเราก็ได้ครบเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคเทคนิคส่วนตัวนะครับ แต่ว่าคือโดยรวมแล้วเนี่ยคือจากที่เอ่อทำมาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะเอ่อคือทุกทุกการรีวิวของเราเนี่ยคือสองชุดประจำนะครับ มันจะได้มันจะได้ง่ายมากนะครับ มันจะได้ง่ายมากนะยกเว้นคนคนดวงซวยจริงๆนะครับเอ่อสำหรับของ Magic Wand นะฮะคือก็ต้องลองกันดูนะเออนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าชุดมันอลังการขนาดไหนนี่นะครับอันนี้คือมันเป็นชุดของผู้ชายนะเอออันนี้คือเป็นการรีวิวแฟชั่นนะครับที่สวยที่เรียกได้ว่าเอ่อรอคอยกันนะครับนี่เลยนะครับสำหรับชุดแฟชั่นชุดใหม่นี้นะ Poem Tomorrow นะฮะปึ๊บเดี๋ยวเรากดท่าทางไปนะครับ นี่ มันก็เหมือนแสงดวงดาวอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่พื้นมันก็จะมีดอกไม้แล้วก็พุ่งออกมาก็จะเป็นโอ้เป็นนกด้วยนะ คือดอกไม้ก็จะเป็นนกนะฮะ ไม่มีแลนแฟน ไม่มีหรอกแฟนหิวก็ซื้อเอาเออ <laughs> นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูชุดผู้หญิงกันดูดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ดูดิ มันมี มันมีนี่ด้วยอ่ะ แสง แสงตามตัวนะครับ เท่ สวยมากนะ เดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันนะครับ เราก็มาอยู่ของผู้หญิงแล้วนะฮะ โอ้ย ตีกัน ตีกันนะ อันนี้คือชุดของผู้หญิงนะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะค่อนข้างที่สวยนะ สวยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มเอ่อที่บังหน้านิดหน่อยเนี่ยฮะ ให้มันเข้าธีม <laughs> นะ อ่ะ กดไป นี่เป็นนกนะฮะ เป็นแสงนก นี่เรียกมานะฮะ เออ แล้วก็หมุนตัวเป็นเอ่อลีลานิดหน่อย แค่เนี้ย <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ชุดเรา นี่นะครับ มันก็จะเป็นนกบินไปบินมา นะ โอ้ย เดี๋ยวมันก็จะมีชุดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าชุดไหนสวยนะครับ ก็ไปดูของพี่จีนเอานะ ไปดูของพี่จีนเอา มาแล้วฮะ ด่านลอสแองเจลิส อุ้ย เกือบ เกือบโดน ปึ๊บ อ๋อ ดิบ เฮ้ย โอ้โห พลาดซะงั้น ไม่เป็นไร เราจะแก้เกมคืน เวรกรรม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องที่หนึ่ง มาดิ ไป ไป Heavy Brake อย่างสวยงาม แทรกกลางระหว่างเรา นี่ นี่ พอพอได้มาเล่นปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปั๊บสวยงาม นี่ หนึ่งสองสามสี่ไปเออ ก็นะครับ <laughs> ชุดมันก็อลังการแบบนี้นะครับมันก็ใหญ่ๆแบบนี้เนาะ มาเรามาดูในด่านนี้กันนะครับไม่เห็นนานแล้วนะไม่เห็นนานแล้วนะสำหรับไอ้ด่านดราก้อนไลท์เพราะว่าคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเอ่อโดน บั๊กไปนะครับทำให้อดเล่นไป แต่วันนี้เราได้กลับมาเล่นแล้ว เราก็จะโชว์นิดนึง โอ้ย ใจเย็นพวก โอ้ยเฮ้ยรถนายแรงเหรอ รถนายแรงเหรอ เฮ้ย อื้อหือ โอ้โหติดอีกติดมันอีก อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ติดอีก พี่จีนของเรา ไป ก็มาดีครับ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละจุด จุดมรณะ นี่ ผ่านอย่างฉลุย ปึ๊บสวยงาม อ้าวเวน หนึ่งสอง หนึ่ง พลาดเยอะนิดนึงนะพลาดเยอะนิดนึงนะ พอไม่ได้เล่นด่านนี้นานคือแบบแป๊กทุกอย่าง แป๊กทุกอย่างนะเก็บเป็นแท้งไม่ ไปแล้ว รถนี้ดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะทวินก็อด ทวินเอเลสนั่นแหละ ไอ้ โหเวลาช้าเยอะมากนะ <laughs> เรากลับมาอยู่ในด่านลอสแองเจลิสนะครับคือ วันนี้เราเราเอาชุดผู้ชายมาแล้วนะคือเราสลับมาเป็นชุดผู้ชายบ้างนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นชุดของผู้ชายนะว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับว่ามันสุภาพบุรุษมากนะคือเปิบเปิบ เปิบเปิบสวย ตานี้แหละ บอกเลย สมาธิมาแล้ว ไป นี่ นี่ สมาธิมาเต็ม อย่าหลุดแล้วกัน โอ้โหย หลุดแล้วหนึ่ง <laughs> เปิบ เปิบ สวยงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย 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 ใจเย็นพวก หนึ่ง ไป ไป สวย เยี่ยม อื้อหือ ไม่ติด เยี่ยม เปิบ เปิบ เฮ้ย โอเค แก้ แก้หน้าได้อยู่ <laughs> นะครับ หนึ่งจุดสามสอง ต่างกันสองวิ พลาดเยอะนะ เมื่อกี้ขนาดไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้เลี้ยงบูทติดนะ เลี้ยงบูทไม่ติดเมื่อกี้ ก็โอเคอยู่นะครับ ครับ ในด่านเวทเลส เวทเล็กนี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะ กว่าจะได้ กว่าจะได้เจอนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยคือมันจะเจอแต่เนี้ย Night Raid Sand City Station มันก็ไม่มีอะไรละ ไป อย่านะ เจ้าจะทำกับข้าแบบนี้ไม่ได้นะ ไป โอเค รอดมาได้ เอ้ย อย่า อย่า ควบคุมไม่อยู่ไง ควบคุมไม่อยู่ อย่าชน เฮ้ย What the fuck โอ้โห สี่สามวิ นี่เลี้ยงบูส โอเค ดีนะที่เมนเทนตัวหนึ่งถังอะ ไม่งั้นนะ ว้าวแน่นอน จึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง โอเค ยี่สิบสามก็ได้ เออ <laughs> โอ้โห ไม่ได้เล่นนานนะ เออ ขออภัยด้วยนะสำหรับที่แบบว่าเล่นไม่ค่อย เล่นไม่ค่อยนิ่งนะครับ นะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับชุดวันนี้เนี่ย Poem Tomorrow นะฮะ Poem of Tomorrow นะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็คุ้มค่ามากในการเก็บคอลเลคชันนะครับ หรือว่าการที่เราแต่งแฟชั่นนะ คือแต่งชุดนี้ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ ค่าแฟชั่นเนาะ ค่าแฟชั่นมันสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าก็ต้องมีทางด้านของ อ่า อ่า emotion ที่เป็นรูปเงินนะครับ มันถึงจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ ก็อย่างเช่นนี้ เดี๋ยวเราก็ให้ดูเลยนะ หาจากไหนตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันหมดการขายไปแล้วนะฮะ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ เป็นไง โอ้ย โคตรโหดอะนะครับ แล้วก็เรามาดูของผู้หญิงกันบ้างนะ คือของผู้หญิงเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็แต่งทรงผมนิดหน่อยนะฮะ เออ ให้มันดูแบบว่า เออ มันดูมีอะไรนิดนึง <laughs> นะครับ ตามความชอบนะ นี่สวยเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการซื้อนะครับ คือบอกเลยว่า รีบซื้อนะครับ หรือว่าดองไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะกลับมาขาย แล้วก็มันจะอาจแบบว่ามีกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถกลับมาได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลงทุนแล้วเนี่ย คือแนะนำเลยว่าให้ซื้อสองชุดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันคุ้มกว่านะ แทนที่เรามาซื้อชุดเดียวนะครับ เพียงแค่ เจ็ดพัน เพชร แต่เราเสียอีกนิดหน่อยนะครับ มันก็จะได้เป็นชุดของอีกเพศหนึ่งนะครับ แล้วแต่ดวงนะ แต่ว่าคือเปิดมาเยอะแล้วนะครับ ก็บอกเท่านี้แหละ <laughs> นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย